ผมได้รับภารกิจจากคนดูทางบ้าน เขาคอมเมนต์มาว่ามี ไอ ดี ให้จัดทีมครับ มีงบอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน เอ็ม ผมเพิ่งเล่นครับ อยากให้เอาไปจัดทีมใหม่ให้หน่อย ผมก็เลยตอบกลับไปว่าได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ เขาก็ได้ทำการส่ง ไอ ดี มาให้ผม และเงินใน ไอ ดี นี้มีอยู่ ห้าพันหกร้อยหกสิบสี่ล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด coin ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะใช้เงินนี้อย่างคุ้มค่าหรือเปล่า จะถูกใจเจ้าของ ไอ ดี หรือไม่ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี แรกนะครับที่คนดูเนี่ยให้ผมมาจัดทีมให้เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่านักเตะหรือว่าแผนเนี่ยจะเป็นยังไงแผนเนี่ยผมก็ได้ทักไปถามนะครับว่าชอบเล่นแผนไหนเป็นหลักไหมหรือว่ายังไงนะครับเขาก็ได้ตอบกลับมาว่ามีสองแผนครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow กับ สี่ สาม สาม Holding ผมก็เลยขอจัดเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow ให้กับ ไอ ดี นี้นะครับเพราะว่านักเตะ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะครับแต่ใน ไอ ดี นี้นะครับก็มีนักเตะอยู่บางส่วนนะครับที่ผมมองว่ายังพอเล่นได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่านักเตะเนี่ยที่พอเล่นได้เนี่ยจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับนักเตะในทีมเขาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับแผงหลังเนี่ยก็จะมีเคอร์เคส ฟานไดเฮียโร่คาฟูกลางรับไลกาดกลางลุกแฮมซิกก็ยังมีตำแหน่งที่ขาดอยู่นะครับนั่นก็คือ เอส ที สองตัว ซี เอ็ม สองตัวและก็ผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับแต่พอดีว่า ไอ ดี นี้มีจิ๊กซอว์อยู่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม จิ๊กซอว์ผมก็เลยนำจิ๊กซอว์นั้นมาแลกปาร์ติกวีเอล่าผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเกมรับผมให้เป็นวีล่าโนหนึ่งอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับไปไม่รีรอนะครับทำการแลกเลยเอาละครับนี่เลยนะครับ แลกเลยครับไม่ต้องรอครับตอนแรกผมคิดว่าจะเอาตูเล่ดีไหมนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบวีล่ามากกว่านะครับทำการแลกวีล่ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เอาวีล่าจัดลงทีมเลยชวบมาแล้วครับนี่ก็มาถึงหน้านี้เลยครับจัดลงทีมทันทีก็เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่านักเตะที่เหลือเนี่ยผมดักซื้อนักเตะใครไว้บ้างก็นี่เลยนะครับนักเตะที่ผมไปดักซื้อมานะครับก็สี่ตัวนะครับก็เป็นนักเตะใช้งานนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับค่อนข้างดีนะครับมีวินิซิอุสจูเนียร์นะครับยูเซบิโอซีนาดีนซีดานแล้วก็เดวิดเดเกอาทำการรับนักเตะนะครับรับมาเลยนะครับก็นี่เลยนะทุกคน ห้าพันสามร้อยหกสิบ เอ็ม นะครับก็เกือบร้อยหลอนะครับมีเงินอยู่ใน ไอ ดี อยู่ประมาณสามร้อยกว่า เอ็ม นะครับก็เหลือไว้ให้เจ้าของ ไอ ดี นะครับเผื่อเอาไปซื้อนักเตะเอามา train นะครับหลังจากที่ไปรับนักเตะมาจากในตลาดนะครับก็เอามาลงทีมเลยนะครับยูเซวินิซิอุสจูเนียร์ครับซีดานจับลงไปเลยนะครับ แล้วก็เดวิดเดเกอา เรียบร้อยครับ จัดลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปทำการ train นักเตะให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ทำการ train นะครับ อัพค่า skill ต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกตัวนะครับ ยัดค่า train ยี่สิบ up ทุกตัวนะครับ ก็จะมีกองหน้านะครับ ทุกคนที่ผมยัดเนี่ย train สามสิบ เต็มเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องทำเกมต้องทำประตูนะครับ ส่วนเวียร่านะครับ ทุกคนก็ผมใช้เป็นเม็ดเทาไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีแต้มตีนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอันนี้ให้เจ้าของ ไอ ดี ไปจัดการนะครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราเอา ไอ ดี นี้นะครับไปลง rank ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ rank ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ตึงมากนะทุกคนก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมเกมนะครับ เกมแรกกับ ไอ ดี นี้ดีกว่านะครับ ก็ทีมที่เจอนะครับก็อาจจะไม่ได้ตึงมากไปนะครับ แล้วก็มาดูเกมแรกเลยนะครับ ก็นี่ครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะทีมเรา ถือว่าเอาเรื่องนะครับ ก็เอาไปให้เจ้าของ ไอ ดี นะครับไต่แรงไปก็น่าจะสนุกนะครับ ไปครับลุยจังหวะนี้ครับบอลอยู่ที่ตรงนี้เหมือนจะตัดได้ ได้จริงๆครับวีล่า ยูเซได้บอลครับไหลมาตรงนี้ติดแล้วยูเซยังไงเลนเชงทีนึงครับ มาแล้วยิงลูกนี้เหมือนกระตุกไปนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรครับเขาเซฟได้ครับเขาคว้างออกมาแล้วอ้าว ยังได้อยู่ว่าบอลอยู่ตรงนี้ครับซีดานอ้าวซีดานได้อยู่จังหวะนี้แล้วก็ดีดใส่ก้อยเข้าไปเลยครับ ลูกแรกครับมาแล้วครับกับทีมนี้ครับ ซีดานครับเป็นคนเปิดนะ เอาล่ะมาครับจังหวะนี้ยังไงครับ กุตีโดนตัดบอลได้ซีดานครับ วินิซุสเลเชงมาแล้วโอ้โหดูว่าสับมาความเร็วมี ยังไงครับไหลมาที่ตรงนี้ครับวีล่าแฮมซิก เล่นกันสั้นๆตรงนี้ครับแฮมซิกเล่นเชงทีนึงแล้ว ยิงลูกนี้ติด ไม่ได้ครับเราเคลียร์ทิ้งมาเลยครับครึ่งแรกครับหนึ่งศูนย์ครับเอาไปก่อนครับ มาดูกันที่ครึ่งหลังกันเลยจังหวะนี้ส่งบอลวิ่งไปแล้วไลกาครับ ออกขวามาที่คาฟู ไลกาอีกทีหนึ่งครับแฮมซิกเล่นบอลไวกันตรงนี้แล้ววินิดูครับสับมาแล้วลูกนี้อย่างพุ่งครับนี่มันจรวดทางเรียบชัดๆเลยครับวินิซุสเนี่ยผมบอกเลยว่าแจ๋วมากๆนะครับตัวนี้จังหวะนี้ครับได้บอลแล้วตัดสวยครับ ไลกาครับวินิ เล่นบอลตรงนี้ครับจับยูเซฟยูเซรอไปก่อนแล้วก็ ไหลมาให้ช่องนี้ครับโล่งๆอย่างนี้วินิซุสบอกไม่เหลือครับไม่ให้พลาดนะครับ จังหวะนี้แล้วยังไงตัดได้อีกแล้วได้ไหมได้อีกเอาไปลุยครับ มาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับสับมาแล้วเดเปโล ตัวสำรองนะครับ วีนิซุสบอกหวานเจี๊ยบ ท่านนี้เรียบร้อยครับเกมแรกครับน่าจะจบสกอร์นี้ไปเลยครับ สี่ศูนย์ นะพูนสวัสดิ์ เรียบร้อยครับ ไปดูเกมต่อไปกันดีกว่า เกมที่สองนะครับ เจอกับ ร้อยสิบสี่ นะครับ ไอ ดี เค นะครับ อืม เฟี้ยวนะครับ ชื่อนี้ มาครับ ลุยดีกว่านะครับ เคลียร์ก่อนนะครับ ยูเซฟ วินิซุส วีล่า แล้วก็พลาดเลยครับ จังหวะนี้ติดเล่นไปหน่อยครับ แล้วยังไงครับ แฮมซิก โอ้โห ยูเซเล่นบอลไวตรงนี้ ถ้าได้เราบอกเลยว่าหลุด จังหวะนี้เหมือนเขาก็เล่นบอลไวนะครับ อย่าประมาทนะครับ บางทีเขาเสมอมานะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ แฮมซิก อ่าไปแล้วดูครับ โอ้โห แต่สับแป๊ก แต่จะพยายามสับมาแล้วก็หลอกก่อนทีนึงครับ แล้วดู โอ้โห ดูครับ พุ่งๆฮะ พุ่งๆแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟไปครับ น่าเสียดายนะครับ ไม่เป็นไรครับ ลุยกันต่อ ดูครับ อนาล็อก ดูครับ เล่นอนาล็อก ดูครับ โอ้โห ดูความผิว ดูครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห โอ้โห ดูครับ แล้วยิงลูกนี้ครับ โอ้โห ยิงเบาไปหน่อยครับ ติดเล่นไปหน่อยครับ ไปครับ ลุยลุยลุย ฟันได วีล่า โอ้โห ดูครับ คือมันค่อนข้างผิวอ่ะทุกคน ตัวใช้งานนะครับ ของจริงเลยครับ ตัวนี้ ราคาถูกครับ ย่อมเยาครับ สี่ร้อยห้าสิบ ฮะ ฟารัน ฟารันอีกทีนะครับ ต่อไข่มาติดตรงนี้ครับ โห แล้วเราแข็งจัดเลย แล้วตัดได้ลูกนี้ครับ มาที่ตรงกลางครับ ยูเซส่งเพื่อนวิ่งไปก่อน ดูครับ ยูเซแล้วดูครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห ดูครับ ใครจะตามครับอย่างงี้ครับ ใครจะตาม ถามหน่อย โอ้โห วิ่งฉีกๆอย่างงี้ครับ ดูครับ โอ้โห วิ่งฉีกๆไปเลยครับ ยิงด้วยซ้ายครับ แปรเบาๆพอครับ เดี๋ยวออกนะครับ ไปครับ ยูเซฟ อีกทีหนึ่งแล้วดูครับ โอ้โห มันกระตุกแต่ว่าไม่มีปัญหา ความเร็วมาแล้ว ความเร็วมาแล้ว แล้วก็ยิงลูกนี้ครับ เต็มๆฮะ โอ้โห ไปครับ ลุยต่อ สองเมตรนะ น่าจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันดีกว่านะครับ กับเกมมันๆนะ จังหวะนี้ครับ ตัดบอลได้ครับ แฮมซิกไหลมาที่ วินีครับ วินิดูครับ ดูครับ การแบบสับพุ่งฮะ โอ้โห ดูครับ โอ้โห ดู ดูครับ หลอกลูกนี้ โอ้โห หลังหักกันไปเลยครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่เหลือ โอ้โห ไปดูภาพช้าดีกว่า นี่ฮะ โอ้โห ดูครับ ลีลาของเขานี่ไม่ธรรมดาครับ แพรวพราวเหลือเกิน เรามาดูจังหวะนี้ดีกว่านะครับ แล้วเหมือนเขาพยายามจะมาแล้วเราตัดได้ครับ แล้วบอลอยู่ที่คาฟูครับ เล่นกันตรงนี้ ซีดานบอกว่ายังได้อยู่ครับ ออกมาที่ยูเซฟ แล้วดูครับยู โอ้โห วีนี้ โอ้โห วีนี้ครับ หลอดเหลืองแต่ว่ายังไหวอยู่นะครับ แต่ว่าต้องหาตัวสำรองมาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ไหวนะครับ วินี้บอกว่าปล่อยกูไปนะครับ ขอออก ไปครับ จังหวะนี้ครับ สี่ศูนย์แล้วทุกคนน่าจะไม่เอาอะไรแล้วครับ แต่ใจยังสู้อยู่ครับ ไปครับเหมือนได้สวนแล้วอะโอ้โหดูครับหลุดหลุดอย่างนี้ หัวเหลืองแล้วครับอืดแล้วครับ แต่แต่ยังไหวอยู่ครับโอ้โห เรียบร้อยครับออกไปเลยครับแปดสิบสามนาทีครับ มาเกมท้ายทุกคน เกมท้ายครับมา จังหวะนี้ครับบอลอยู่ที่ตรงนี้แล้วยิงด้วยโอ้โหยิงเบามากๆเลยครับ เดกยาบอกว่าไม่ได้เซฟเลยครับนั่นแน่ ไปครับ ไปครับโอ้โหดูครับสับพุ่งๆครับ นี่มันอะไรครับ นี่มันอะไรครับโอ้โหดูครับ หลังหักไปเลยครับโอ้โหดูว่าหลังหักนะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะครับ หลังหักนะครับดูภาพช้าดูครับนี่ครับหลังหักเลยครับโอ้โห เข่าเกือบหลุดอะเมื่อกี้ผมนี่ก็พากมันไปเรื่อยเลยนะครับ จังหวะนี้ครับเคอร์เคสครับขึ้นมาสูงเหลือเกินนะ แต่ยังได้อยู่ครับไหลมาลูกนี้โหยูเซขาสั้นไปหน่อยครับ แล้วยังได้อยู่ครับวินิวินิบอก เออมา จังหวะนี้ครับเคอร์เคสไหลมาที่ตรงกลางตรงนี้ให้ยูเซฟลองยิงลูกนี้ยิงแป๊กๆแต่บอลอยู่ที่วินิครับ วินิเล่นเชงมาแล้วดูอนาล็อกครับดูครับอนาล็อกผิวๆเลยครับ ไม่ให้ไม่ได้ครับลูกนี้ดูครับเลนเชงมาแล้วดูครับ จังหวะนี้ผู้รักษาประตูวิ่งออกมาก็ไม่เหลือครับ และเรียบร้อยเลยครับโอ้โหแล้วก็เหมือน น่าจะไปแล้วนะครับเรียบร้อยจริงๆด้วยนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับกับทีมนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทีมที่ผมมองว่าเล่นได้แล้วกันนะครับคือใช้ไต่แรงเนี่ยได้สบายเลยนะครับชิวๆแน่นอนนะครับขึ้นแชมเปี้ยนนะครับก็เอาเป็นว่านะทุกคนก็นักเตะที่ผมกำลังจะแนะนำนะครับถ้าหากว่า เจ้าของ ไอ ดี นะครับฟังอยู่ก็รับฟังไปพิจารณาด้วยก็ได้นะครับก็แฮมซิกเนี่ยผมบอกว่าน่าจะตีส้มเล่นได้นะครับส่วนวีล่าเนี่ยตีส้มเลยนะครับแล้วก็เอาไปยืนเป็น ซี ดี เอ็ม นะครับรับเราเนี่ยก็จะได้แน่นมากๆนะครับส่วนไลกาดนะครับไลกาดตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น over ถ้าตีเม็ดส้มเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมก็เลยแจ้งเขาไปว่าให้ตีเม็ดส้มได้เลยนะครับแล้วก็เอาไปยืนแทนวีล่านะครับเพราะว่าไลกาดเนี่ยเป็นตัวที่ตัดบอลได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าตำแหน่งที่เขายืนได้ก็คือ ซี เอ็ม เช่นกันนะครับส่วนแผงหลังนะครับทุกคนฟันไดกับเคอร์เคสนะครับสองตัวนี้เนี่ยรอเปลี่ยนกิจหน้าเลยนะครับกิจ ที โอ ที วาย นะครับส่วนคาฟูนะครับสามารถตีแดงยังพอไหวอยู่ยังพอเล่นได้นะครับก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับก็เป็น ไอ ดี แรกนะทุกคนก็ถ้าว่าใครนะครับมี ไอ ดี นะครับอยากให้ผมทำทีมให้มีเงิน M อยู่ติดทีมนะครับแต่ว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับเอามาให้ผมสร้างทีมก็ได้นะครับถ้าใครนะครับอยากทำทีมหรือว่าอยากสร้างทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงหน้าช่องนะครับทุกคนก็เดี๋ยวแอดไลน์ไปแล้วก็เข้าไปคุยกับผมได้นะครับแต่ก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของ ไอ ดี มากๆนะครับที่ให้ ไอ ดี มาทำทีมให้นะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันอีกที part หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ